ถ้าช่วงนี้ใครเล่นเน็ตบ่อยๆนะครับ ก็น่าจะเคยเห็นอะไรแปลกๆ แบบนี้ผ่านตามาบ้าง แล้วก็คงอดสงสัยไม่ได้ว่า เฮ้ย นี่มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาแกะรอยปรากฏการณ์สุดประหลาดที่กำลังระบาดไปทั่วที่เขาเรียกกันว่า Italian Brainrot กันครับ ใช่เลยครับคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ นี่มันอะไรวะเนี่ย คือมันดูไม่มีที่มาที่ไปเลยนะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลย แต่ดันฮิตซะงั้น โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็ทำเอาผู้ใหญ่หลายคนเกาหัวแกกๆไปตามๆกัน โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกไอ้ความเป็นอิตาเลียนเนี่ย เราต้องถอยกันมาดูภาพใหญ่กันก่อนครับ นั่นก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า brain rot หรือถ้าจะเรียกให้เห็นภาพก็คือ ภาวะสมองเน่านั่นเอง Brain rot ถ้าแปลกันตรงๆเลยนะ ก็คือสมองเน่าล่ะครับ มันเป็นคำแสลงที่ใช้อธิบายเวลาที่เราเสพคอนเทนต์ออนไลน์ที่มันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ ดูซ้ำๆวนไปวนมาจนสมองแทบต้องไม่ทำงานเลย แล้วที่พีคคืออะไรรู้ไหมครับ คำนี้มันดังจนมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดต้องยกให้เป็นหนึ่งในคำศัพท์แห่งปี 2024 เลยนะ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคอนเทนต์ที่มันดูเหมือนจะไร้สาระแบบสุดๆ เนี่ย มันถึงทำให้เราติดได้ขนาดนี้คำตอบน่ะแหละครับ มันอยู่ในสมองของเรานี่เอง มันคือสิ่งที่เรียกว่าวงจรโดปามีนครับ ลองนึกภาพตามนะ ทุกครั้งที่เราไถฟีดปุ๊บ เจอวิดีโอใหม่ สมองเราจะเจอกับอะไรที่คาดเดาไม่ได้ มันก็เลยตื่นเต้น แล้วก็ปล่อยสารโดปามีนออกมา ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข พอรู้สึกดีปุ๊บ สมองก็อยากได้อีก ก็เลยไถต่อ ไถต่อ ไม่หยุดเลยครับ มันคือลูปนรกดีๆ นี่เอง เหมือนเล่น slot machine เลย โอเค กลับมาที่คำว่าอิตาเลียนกันดีกว่า ทำไมต้องเป็น Italian brainrot ด้วยล่ะ เรื่องราวต้นกำเนิดของมันเนี้ยนะ บอกเลยว่าประหลาดไม่แพ้ตัวคอนเทนต์เลยครับ คือจุดเริ่มต้นมันค่อนข้างจะมั่วๆนะครับ แต่ถ้าให้ย้อนรอยกันจริงๆ เนี่ย มันเริ่มจากมีมของ The Rock ที่พูดอิตาเลียนแบบมั่วซั่วเลยในปี 2023 แล้วก็มาพีคตอนมีเจ้าฉลามใส่รองเท้าผ้าใบที่ชื่อแปลกๆ ทราเลเลทราลาลาโผล่มา แต่จุดเปลี่ยนจริงๆ คือตอนที่คนสร้างคนแรกโดนแบนนี่แหละครับแทนที่มันจะจบนะ ไม่เลย กระแสมันกลับยิ่งบูมขึ้นไปอีก จนระเบิดตู้มกลายเป็นกองทัพตัวละคร AI แปลกๆ เต็มฟีดไปหมดในช่วงกลางปี 2024 เนี่ยแหละครับ สูตรการสร้างมันง่ายมาก ง่ายแบบสุดๆ เลยครับ แค่เอาคำที่ฟังดูเป็นภาษาอิตาเลียน 2 คำมา mix รวมกัน แล้วก็โยนให้ AI สร้างตัวละครจากคำนั้นๆออกมา ผลที่ได้ก็อย่างที่เห็นกันนี่แหละครับ สิ่งมีชีวิตสุดพิลึกพิลั่น แล้วจากสูตรง่ายๆ แค่นี้แหละครับ มันได้ให้กำเนิดเหล่าตัวละครประหลาดๆเพียบเลยนะ จนกลายเป็นเหมือนตำนานพื้นบ้านยุคดิจิตอลไปแล้ว เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับตัวท็อปๆกันหน่อย เริ่มกันที่ตัวแรกเลย ที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของเทรนด์นี้เลยก็ว่าได้ครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับคาปูชิโนอัสซัสซิโน แค่ชื่อก็กินขาดแล้วครับ คาปูชิโน่คือกาแฟ มารวมกับ assassino ที่แปลว่านักฆ่า บูม กลายเป็นนินจากาแฟสุดคูล แต่ความพีคมันยังไม่หมดครับ เพราะพวกแฟนๆ เนี่ยยังช่วยกันแต่งเรื่องต่อยอดไปอีกว่า เจ้านินจากาแฟตัวนี้เคยไปลักพาตัวคาปูชิน่าบัลเลริน่านักบัลเล่สาว แต่ไปไปมาๆดันปิ๊งกันซะงั้น กลายเป็นเรื่องราวความรักเฉยเลย สุดยอดจริง ๆ และถ้ามีพระเอกแล้วก็ต้องมีคู่ปรับสิครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวละครสุดฮิตที่ความประหลาดนี่ไม่เป็นสองรองใคร บอมบาดิโลโครโคดิโล เรามาลองชำแหละชื่อของมันกันดูนะครับ บอมบ้าก็คือระเบิด ส่วนโครโคดิโลแน่นอนว่าคือจระเข้ พอเอาสองคำนี้มารวมกันแล้วสั่งให้ AI วาดภาพ ผลลัพธ์ก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดสงครามโลก ที่มีหัวเป็นจระเข้งอกออกมาตรงห้องนักบินแบบนี้เลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ตัวละครที่ไวรัลที่สุด ดังที่สุดในหมู่มวลเนี้ยกลับไม่ใช่สองตัวแรก แต่เป็นตัวนี้ครับ tung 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 sahur ที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือตัวที่ดังที่สุดดันไม่ได้มาจากอิตาลีครับ แต่มาจากอินโดนีเซียครับ มันคือท่อนไม้สูงๆ หน้าตาหลอนๆหน่อย แล้วชื่อของมันเนี่ยก็คือการเลียนเสียงตีกลองที่ใช้ปลุกคนให้ตื่นมากินมื้อซาฮู ซึ่งเป็นมื้อก่อนรุ่งสางในช่วงรอมฎอน แล้วความดังของมันนี่คือแบบระเบิดเถิดเทิงเลยครับ ถูกเอาไปทำเป็นเกมใน Minecraft Roblox แล้วก็มีข่าวลือหนาหูเลยนะว่าบริษัทหนังในอินโดนีเซียจะเอาไปสร้างเป็นหนังใหญ่ด้วย แน่นอนครับ พอมีปรากฏการณ์อะไรที่มันแปลกใหม่ แล้วก็เข้าใจยากๆแบบนี้เกิดขึ้น ก็ต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และความกังวลตามมาเป็นธรรมดา โดยเฉพาะจากฝั่งผู้ใหญ่ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนความต่างของมุมมองระหว่างวัยได้ชัดเจนมากเลยครับ คือฝั่งผู้ใหญ่ก็จะกังวลว่า เฮ้ย มันทำลายสมาธิเด็กหรือเปล่า มันไปล้อเลียนศาสนาวัฒนธรรม หรือส่งเสริมความรุนแรงหรือเปล่า แต่ในมุมของคนสร้างกับแฟนๆน่ะล่ะครับ เขามองว่ามันก็แค่ตลกไร้สาระแบบ absurd meme เท่านั้นเอง เป็นการสร้างตำนานพื้นบ้านยุคดิจิตอลขึ้นมาใหม่ เป็นการปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ผ่าน AI คือมันไม่ได้ตั้งใจจะให้มีความหมายลึกซึ้งอะไรเลยตั้งแต่แรกแล้ว ปรากฏการณ์นี้มองเผินๆอาจจะดูเป็นแค่เรื่องตลกไร้สาระนะครับ แต่ลึกๆแล้วมันอาจจะกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเรา เกี่ยวกับอนาคตของวัฒนธรรมที่ขับเคลื่อนด้วย AI ก็เป็นได้ เพราะเรื่องที่สำคัญจริงๆ อาจจะไม่ใช่ตัวละครประหลาดพวกนั้นเลย แต่เป็นความจริงที่ว่า ปัญญาประดิษฐ์สามารถสร้างวัฒนธรรมทั้งยวงขึ้นมาได้ ด้วยความเร็วระดับเครื่องจักร นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้รอบนี้มันแตกต่างจากเทรนด์เก่าๆ อย่างพวก Creepypasta หรือ SCP ก็คือเรื่องของความเร็วกับปริมาณครับ AI มันสร้างคอนเทนต์ได้เร็วกว่า และเยอะกว่าที่มนุษย์จะทำได้แบบเทียบไม่ติดเลย แล้วที่สำคัญคือใครๆก็สร้างได้ แค่พิมพ์คำสั่งไม่กี่คำครับ นี่แหละครับคือการสร้างมาตรฐานใหม่ของการเกิดและแพร่กระจายของวัฒนธรรมออนไลน์ สุดท้ายแล้วคำถามที่มันทิ้งไว้ให้เราคิดก็คือ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี่ มันเป็นแค่อาหารขยะดิจิตอลที่คอยกัดกินสมองเราไปวันๆ หรือมันคือจุดกำเนิดของเทพนิยายบทใหม่ในยุคของเรากันแน่ เรื่องนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ